กับสวัสดีครับตาแซงสวัสดีคร
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาแซงสวัสดีค่ะ
ับตาแซง ครับตาแซงฝันแม่นครับ
ครับครับ
เอฟ ซี เนาะครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับ
วันนี้ได้
ครับผมงวดนี้บ่ครับ
วันนี้ละ
ฝันว่าจังไดครับคุณตา
ไว้ไว้หน่อยก็บอก
เด็กน้อย
ว่าเล็กหน่อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชายมาหา
เออ ครับ
มาแต่ไสล่ะครับนี่
เออมาว่ามานอนฝันฝันว่าเด็กสิบเอ็ด
ฮะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอืมเด็กน้อยผู้ชายนี่มาแต่ไสฮู้บ่
ครับโมโหว่าเขาอะไรใส่ครับนอนเด็กออกที่เปเตอร์เจอเร็วสามตัวอะไรหรอ
ฮะ
หนึ่งหนึ่งสามตัว
หนึ่งตองหนึ่งเลย
ก็เขาจะว่าเรียกเป็นใจด้วย
ว้าย คือสร้างว่าแท้
แต่ว่าฝันคักคนไหนอยู่
ฝันว่าจั่งใดจั่งว่าคักว่าแน่
ฝันฝันมามาบอกบอกให้ฟัง
บอกให้ฟังเลย
เจ้ามาเด็กออกที่เปเตอร์มาก็เลยเลือกถามว่าสามตัวออกด้วยเหรอ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมันวะ
หนึ่งสามตัวเลย
หนึ่งสามตัวเสีย
เป็นผีเด็กน้อยบ่นี่
เพียงว่าผู้ใส่
ผีเด็กน้อยผู้ชายโอ้
ผู้ใส่
ครับ
ว่าเอ๊ะมันต่อวิกเอง
ต่อวิกเลยบ่ครับนี่
ต่อวิก
งวดว่างหันถูกบ่ครับ
เมื่อเมื่อที่ตักตัวเดียวสี่ร้อยมันผ่าน
สี่ร้อย
สี่ร้อยเลยแต่โทษโทษไปถึงไปไปเหมือนนี่
ถูกสี่ร้อยบ่ครับ
เต็งตัวเดียวสี่ร้อยมันออกแบบนี้ชื่อสามสามสองเจ็ดเก้า
มันออกเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดอะไรมันมันมันมาเปลี่ยนมือเปลี่ยนวันมันออกว่าอยู่ที่ผมออกว่าที่ชีวิต
ครับ มันออกวันที่สิบเจ็ดครับงวดว่างหันน่ะ
มันก็พลาดเนี่ยแต่
มันพลาดบ่ครับ
ทองว่าตรงอยู่วันวันวันของมัน
งวดนี้จ๊ะๆบ่ครับหนึ่งหนึ่งสามตัวนี่
วันวันจ้าจ้าวันจ้าจ้าขังวันกับโตกับนอนอยู่
นอนอยู่มันมาเฮ็ดแนวใดครับ
มันเกิดมามัวนางมาเด็กสองที่ชีวิตเดินว่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่า
สามตัวก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ฮะ หนึ่งหนึ่งสามแค่
เอาเอาเอาบาทนี้
เขียนไว้อยู่
ครับครับครับ
แต่เขาสื่ออยู่
ครับตาแซงเอาเอาเลขล่างเบิ่งบาทนี่เอาเลขล่างเบิ่งตัวใด
เออ
มันบอกอยู่บ่
เอาเอาที่เราแปดสี่แปดเก้าเนี่ย
แปดเก้าเอามาแต่ไสแปดเก้านี่ครับ
เลยเด็กให้เราเขาเด็กเขา
โอ้ตัวนี้เลขเฮ็ดเอา
มันเขาก็เด็กอาจารย์เขานะเป๊ะอยู่
อืมเลขเข้ากับเลขอาจารย์เป็นเลขเฮ็ดเอาบ่ครับแปดเก้าแต่เลขหนึ่งหนึ่งนี่ฝัน
มันเด็กข้างบน
อืมครับผม
เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าข้างล่าง
ครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
เออมันก็คือว่าเดี๋ยวว่าให้โชคให้โชคมัน
ครับ
ว่ามันงานพลาด
พลาด
ตัวเดียวสี่ร้อยเวแง่สุดใหญ่
<chuckles> ตัวเดียวเด่นสี่ร้อยเลยเอ้า
ใน ในห้องเลยโอ้โหสามตัวเนี่ยใส่ใส่สี่ร้อยโอ้คือตอนเขา
แก้มือเนาะงวดนี้เนาะ
เขา แก่เมื่อครับ
อันบาดนี้มีนกมีหยังมาฮ้องบอกบ่กูเทื่อ
นกว่าโยมมีมาห้องอยู่มันเสือมันเสือแรงตัว
นกนี่มันฮ้องตัว
ผมมายังไม่ทราบมันลงเขาบอกว่ายังพี่ที่ศูนย์
ฮะ
สี่ศูนย์อยู่
สี่ศูนย์โอ้
มันห้องอย่างเงี้ย
ฮ้องบอกสี่ศูนย์บ่นกงวดนี่บ่ครับ
เออลูกตัวเนี้ยไปเหิงเติบมันหนีไปเหิงเติบมันมามันห้องเต้นยกปิ๊กปิ๊กปิ๊กไปด้วยมันจะมาห้องคำหมู่บ้านก่อน
อืม สี่ศูนย์สี่ศูนย์ว่าซั่น
เออที่ดูด้วย
ครับผมเนาะ
มึงตัวมึงตาย
ครับผม เอฟ ซี อันนี้ล่ะครับคุณตาเพิ่นเป็นผู้ที่ฝันแม่นแล้วก็เข้าก็มาหลายงวดครับท่านผู้ชมแต่งวดสำคัญเพิ่นว่าหลุดครับทุ่มบักอย่างจังสี่ร้อยว่าซั่นแต่เลขนกนี่สี่ศูนย์
ที่คือ
เลขผีเด็กน้อยนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
คือ สามตัวเลย
สิบเอ็ด
ชีวิต
ครับผม
ลองมือ
เลขสูตรคำนวณนี่แปดเก้าโอ้ครับผมครับผมสุดยอดเลยครับเนาะตาแซงเนาะขอให้มีโชคมีลาภกับคุณตาครับครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณตา
ครับ บอก นี่แหละไม่เขาฝันเท่านั้นล่ะ
ขันฝันเท่านี้
เขานี่แหละเมื่อไป้ต่อวิกนะว่าทางวิกออกมาวันที่สามก็ฝันหมด
โอ ย ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณตาครับขอบคุณครับสวัสดี
อ่าขอบคุณครับ คร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ คุณตาแซงขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานนี่สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของตาแซงครับท่านผู้ชมผีเด็กน้อยครับผีเด็กน้อยมาบอกเลขครับหนึ่ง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 ว่าซั่นครับคันถามแม่นสามตัวนี่ก็หนึ่งสามตัวละครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับแล้วก็เลขนกบอกครับท่านผู้ชมเนาะนกจักบินมาแต่ไสครับท่านผู้ชมบินมาบอกเลขครับเว้าเป็นภาษาคนนี่แหละครับสี่ศูนย์สี่ศูนย์ว่าซั่นครับสี่ศูนย์สี่ศูนย์ว่าซั่นครับสื่ออรรถครับท่านผู้ชมเนาะเคยบอกแม่นคือกันครับตาแซงนี่ครับอันนี้เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นครับท่านผู้ชมเนาะสูตรคำนวณนี่เป็นแปดเก้าแปดเก้าครับ เอฟ ซี อย่าลืมครับเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกจักหน่อยครับเป็นหกแปดหรือว่าแปดหกก็ได้ครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับตาแซงภูมิเส้นครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ